สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ค่ะ ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันค่ะ ใน topic ที่ว่าใครกำลังจะมอบความรักให้กับคุณนะคะ กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง ค่ะ คุณได้ไพ่ Justice นะคะ Ten of Cups และอีกใบหนึ่งเป็น Eight of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนราศีตุลนะคะ หรือว่าจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คนในครอบครัวของคุณเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้วค่ะ เขาจะมามอบความรักแล้วก็จริงจังกับคุณนะคะ อาจจะเปลี่ยนจากคนที่รู้จักนะคะ กลายมาเป็นคนที่รู้ใจได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Seven of Pentacles และอีกใบหนึ่งนะคะ Six of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่จะกลับมาให้ความรักกับคุณนะคะ ก็คือแฟนเก่าของคุณค่ะ หรือคนในวงสังคมเก่าๆ เพื่อนเก่าของคุณอาจจะ return กลับมานะคะ ก็มีโอกาสพัฒนาเป็นความรักได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The High Priestess ค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Six of Wands และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น The Lover ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณกำลังจะเจอกับเนื้อคู่ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คุณสามารถ commit ได้นะคะ มอบความรักให้กันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ